สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาทบทวนเรื่องการอ่านคำประพันธ์และการฝึกใช้คำนะคะนักเรียนมาดูนะคะในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองอาจจะทำแล้วถ้าทำแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าทำแล้วครูบอกแล้วไม่ต้องทำถ้ายังไม่ทำก็ทำนะคะ อ่ะเพราะว่าครู ทบทวนให้นักเรียนดูเผื่อจะเผื่อมีข้อสอบออกนะคะเพราะว่าเราอาจจะได้สอบข้อสอบ ส่วนกลางนะคะ อ่ะนักเรียนดูนะคะ พฤกษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา อ่ะเขาบอกว่าคำประพันธ์ข้างต้นนี้เป็นคำประพันธ์ประเภทใด นะคะ นักเรียนฟังครูอ่านใหม่นะคะพฤกษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนสะเหน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมะรายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา นะคะ นักเรียนมาดูนะคะ ข้อที่หนึ่งคำประพันธ์ข้างต้นเป็นคำประพันธ์ประเภทใด อันนี้คือกราบยานีสิบเอ็ดนักเรียนจะเห็นได้ว่าข้างหน้ามีหกข้างหน้ามีห้าข้างหลังมีหกนะคะ เป็นเขาเรียกว่ากราบยานีสิบเอ็ดนะคะผู้แต่งคำประพันธ์นี้คือใครคือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรม พระประมานุชิตชินวรสนะคะให้นักเรียนเขียนตามครูนะคะถ้าไม่ ถ้าทำแล้วไม่เป็นไรนะคะ อาจจะทำแล้วไม่เป็นไรนะคะ มาดูหน้าต่อไปก่อน นะคะ คำประพันธ์พฤกษภกาสรให้ข้อคิดอะไรแก่นักเรียนให้ข้อคิดว่าเราบรรดาช้างม้าวัวควายเมื่อตายแล้วยังมีเขา ยังมีหนังเหลือไว้ให้เป็นประโยชน์แต่คนเราเมื่อตายไปแล้วสิ่งที่หลงเหลือให้เป็นที่ระลึกก็คือความดีและความชั่วเท่านั้น นะคะ ในบทของคำประพันธ์ที่ครูเอามาอ่านให้นักเรียนฟังนี้ให้ข้อคิดก็คือให้ข้อคิดว่าเหล่าบรรดาช้างม้าวัวควายเมื่อตายแล้วยังมีเขา มีหนังเหลือไว้ให้เป็นประโยชน์แต่คนเราเมื่อตายไปแล้วสิ่งที่หลงเหลือไว้สิ่งสิ่งที่หลงเหลือให้เป็นที่ระลึกคือความดีและความชั่วเท่านั้น นักเรียนเขียนตามครูเลยนะคะ ไว้นักเรียนเขียนตามครูก่อนนะคะ อ่านักเรียนทันไหมเอ่ย นักเรียนคะ บางวิดีโอเนี่ยก็จะยาวบางวิดีโอก็จะสั้นนะคะ แล้วแต่เนื้อเรื่องนะคะนักเรียน อ่าถ้านักเรียนทำไม่ทันนักเรียนย้อนวิดีโอครูกลับมาดูนะคะ ต่อไปในข้อที่ อ่า ข้อที่ห้านักเรียนคิดว่ามีอะไรเป็นลักษณะเด่น ของบทที่หกที่ทำให้เรื่องนี้มีชื่อว่าห้องสมุดป่า นักเรียนดูนะคะลักษณะเด่นที่ทำให้เรื่องนี้มีชื่อว่า ห้องสมุดป่าเพราะมีป้ายเขียนข้อความติดอยู่ตามต้นไม้และบริเวณต่างๆให้นักเรียนอ่านยิ่งทำให้ได้รับความรู้ความเพลิดเพลินมีคติเตือนใจและข้อคิด ที่มีประโยชน์เช่นเดียวกับการอ่านหนังสือในห้องสมุด ข้อที่หก นักเรียนเข้าใจประโยคที่ว่าธรรมชาติเป็นมิตรกับเราอย่างไร หมายถึงธรรมชาติที่แวดล้อมไปด้วยต้นไม้ร่มรื่นมีสายลมอ่อนๆมีเสียงนกร้องและมีเสียงจักจั่นช่วยให้เราสดชื่นจิตใจสงบและมีความสุขเหมือนเราได้อยู่กับเพื่อนรักที่รู้ใจ อันนี้คือธรรมชาติที่เป็นมิตรกับเรานะคะให้นักเรียนนะคะลอกตามครูนะคะครูให้นักเรียนลอกตามครูแป๊บหนึ่งนะคะถ้าไม่ทันย้อนวิดีโอครูกลับมาดูนะคะ อ่าถ้าไม่ทันไม่ไม่เสร็จไม่เป็นไรย้อนวิดีโอครูกลับมาดูนะคะ ต่อไป นะคะมีข้อหนึ่งขีดเส้นใต้คำที่สะกดไม่ถูกต้องและเขียน ใหม่ลงในช่องว่างนะคะ อ่านักเรียนดูแกงบวชกับตะไคร้ คำว่าตะไคร้ถูกแกงบวชนะคะให้นักเรียนเขียนใหม่นะคะโดยการบออัวดอบวชน้ำซุปกับสังเคราะห์นะคะสังเคราะห์ถูกน้ำซุปให้เติมปอปลาลงนะคะเติมปอปลาลง ข้อที่สามขึ้นไส้กับอาเจียนให้เติมคำว่า ให้แก้คำว่าอาเจียนนะคะโดยเอานอหนูมาใส่ ต่อไปก็สี่สารสกัดนะคะกับสรรพคุณนะคะเขียนใหม่นะคะเป็นสารสกัดโดยไม่ใช้ สระอะนะคะต่อไปพร่ำเพรื่อกับรถเข็น อ่าให้แก้คำว่ารถเข็นเห็นไหมคะขอเอ็นเอาเข็นข้อที่หกโฆษณากับไอศครีมไอศครีมนะคะเห็นหรือยังคะ ข้อที่เจ็ดรสชาติ ให้เปลี่ยนเป็นชาติต่อเต่าสระอินะคะ ข้อที่แปดกะละมังจากกาละมังให้เป็นกะละมังข้อที่เก้า เกล็ดผงชูรส ใส่ลอลิงนะคะแทนรอเรือนะคะ อ่ะนักเรียนทำลอกตามครูนะคะ เขียนสวยๆนะคะ ถ้าทำไม่ทันย้อนวิดีโอครูกลับมาดูนะคะ ต่อไปนะคะข้อต่อไป เห็นไหมคะหาคำศัพท์ที่มีความหมายตรงกับสัตว์ในภาพให้ได้มากที่สุด คำว่าเสือ มีคำว่าพยัคฆา สารทูล พาดพยัคขาน คำว่าช้าง หัตดีไอยราคเชนคชินคด วารนวารนหรือว่าวารณะกรินหัตถีดำริกุงชรสารหัสดินคชาธานกลีอันนี้คือช้างนะคะ อ่าถ้าไม่ทันย้อนวิดีโอกูกลับมาดูนะคะ คราวนี้มาดูนกทวิตวิหกปักสินบุหรง สกุณาทวิชาชาติสกุล ปักศรีปักษาสกุณี ทิชากรอันนี้แปลว่านกม้าพาชีสินทบ แสะ อัศวะอาชาไนยดุรงมโนมัย ไห อาชาอัศวะ อันนี้นะคะ อ่ะ ถ้าไม่ทันนักเรียนย้อนวิดีโอครูกลับมาดูนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดู อ่านคำที่กำหนดให้แล้วนำไปเติมให้ตรงกับรูปภาพและความหมาย วิหารโบสถ์ศาลาการประเรียนลานวัดกุฏิเจดีย์พระเมรุอ่ะ คำนี้ให้เติมคำแค่นั้นเองมันน้อยครูก็เลยเอามาให้ทำใช้จบ คำว่าโบสถ์นะคะคำว่าเจดีย์รูปที่สองนะคะ ต่อ ไปรูปที่สามกะศาลาการประเรียนรูปที่สี่กุฏิ นะคะอ่าถ้ายังไงนักเรียนก็ย้อนวิดีโอครูกลับมาดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ